ตามความเห็นของนักปักษีวิทยาส่วนใหญ่ นกไม่เพียงแต่เป็นลูกหลานของ dinosaur โบราณเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วพวกมันก็คือ dinosaur นั่นเอง dinosaur เป็นสาขาหนึ่งของสัตว์เลื้อยคลาน ที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงกลางของยุคไทรแอสซิก ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ล้าน ถึง สองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน และเจริญรุ่งเรืองในช่วงยุคจูราสสิก และครีเทเชียส สองร้อยหนึ่ง ล้าน ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน นกวิวัฒนาการมาจากกลุ่ม dinosaur ที่เรียกว่าเทโรพอด ซึ่งเป็นที่รู้จักในความสามารถในการเดินด้วยขาหลัง แทนที่จะเดินด้วยสี่ขา การเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆของสายพันธุ์นี้ ไปสู่รูปร่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากการกำเนิดของขน และการพัฒนาของขน จากโครงสร้างดั้งเดิมที่มีก้านเดียวคล้ายเส้นผม ไปสู่โครงสร้างที่ซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยก้านกลาง และส่วนประกอบที่แตกแขนงออกไปด้านข้าง ขนอายปรากฏขึ้นครั้งแรกในกลุ่มเทโรพอดในช่วงยุคจูราสสิก เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันความอบอุ่น หรือเพื่อสร้างสีสันที่ช่วยในการเกี้ยวพาราสีหรือพรางตัว ดูเพิ่มเติมที่การพรางตัวด้วยสี ในสายพันธุ์หนึ่ง ขนร่วมกับแขนขาหน้าที่พัฒนาเป็นปีก ยังทำให้ dinosaur มีความสามารถในการร่อน และบินด้วยพลังกล้ามเนื้อ ดังนั้นการระบุ dinosaur มีขนกลุ่มแรกที่สามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ จึงกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แม้ว่าสัตว์เลื้อยคลานอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเทโนซอร์ จะพัฒนาความสามารถในการบินได้แล้ว ตั้งแต่ปลายยุคไทรแอสซิก สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน ถึง สองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน แต่สถานที่ เวลา และกลุ่มของ dinosaur มีขนกลุ่มใด ที่บินได้ด้วยพลังกล้ามเนื้อเป็นครั้งแรก ยังคงเป็นปริศนา การมีขนยังคงเป็นลักษณะเด่นที่สำคัญของนกในปัจจุบัน ควบคู่ไปกับกระดูกที่เบาและกลวง เลือดอบอุ่น และความสามารถของนกตัวเมียในการวางไข่เปลือกแข็ง ตามธรรมเนียมแล้ว archaeopteryx ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ในหินปูนโซนโฮเฟนของเยอรมนี ถือเป็น dinosaur มีขนคล้ายนกที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แม้จะมี dinosaur ชนิดอื่นที่ถูกค้นพบในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาท้าทายตำแหน่งนี้ แต่การศึกษาในปัจจุบันส่วนใหญ่ ยังคงระบุว่า archaeopteryx เป็น dinosaur ที่มีลักษณะคล้ายนกในยุคปัจจุบันที่เก่าแก่ที่สุด และมันก็สามารถบินได้ด้วยพลังงาน อย่างไรก็ตาม dinosaur ชนิดอื่นที่แสดงอยู่ในแผนภาพแบบโต้ตอบด้านล่างนี้ ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงแนวทางใหม่ ในการรับมือกับความท้าทายในการเดินทางทางอากาศเท่านั้น แต่ยังให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิวัฒนาการของโครงสร้างที่เราเชื่อมโยงกับนกในปัจจุบันอีกด้วย